สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสองโจรผัวเมียก่อเหตุอุ้มลูกกระชากกระเป๋าสาวโรงงานนะครับ เมื่อเวลา 05:30 น.นะวันที่ 20 ธันวาคม 258 ร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์ องอาจร้อยเวรสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ จังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งเหตุคนร้ายกระชากกระเป๋าบริเวณ ป้ายรอรถเมล์นะครับ ริมถนนรังสิตนครนายกสะพานแดงนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี จึงไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจจำนวนหนึ่ง ที่เกิดเหตุพบนางสาวจันเพ็ญอายุ 24 ปี ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ริมถนนบอกว่าตนเองทำงานอยู่บริษัท WD สาขาบางปะอินนะครับขณะที่ตนเดินมารอรถรับส่งพนักงานได้มีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 20-25 ปี สวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำตาล สวมหมวกกันน็อกสีดำขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ไอไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนและมีผู้หญิงผมสั้นอุ้มเด็กอายุประมาณ 3-4 เดือนนั่งซ้อนท้ายจากนั้นคนขับเป็นผู้ชายได้กระชากกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลภายในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ 4,000 บาทเอกสารทางราชการบัตร ATM ธนาคารไทยพาณิชย์บัตร ATM ธนาคารกรุงเทพ บัตร ATM ธนาคารกรุงไทยหลังจากนั้นคนร้ายได้ ขับขี่รถหลบหนีไปทางถนนรังสิตนครนายกนะครับขาออก และขณะนั้นมีพนักงานบริษัทยืนรอรถรับส่งอยู่เป็นจำนวนมาก โดยคนร้ายไม่มีการเกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ทุกวันนี้ชีวิตอยู่กันอย่างไม่ปลอดภัยโจรเยอะมากนะครับ ด้านเจ้าที่ตำรวจหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุจะได้ประสานไปยังเทศบาลนครรังสิตเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่บนสะพานลอยคนข้ามถนนคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ต้องการหาเงินซื้อนมให้ลูกและอาศัยช่วงเช้ามืดก่อเหตุนะครับ